สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เดินกำลังออกกำลังกายมา มากินน้ำ มาเล่นน้ำค่ะ มาเล่นตม คนโอ้ ผมสิเล่นน้ำครับ ผมสิเล่นตมพี่พ่อ เร็วๆแน่ผมสิเล่นตมครับ อืม อืม เอาอาบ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 ให้ยามใดก็เอาขี้ดินใส่โอ้ยดูครับ ดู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 ค่ะ ดูดูอืออืออาบน้ำตัวดำปีเดี๋ยวก็ขาว ลุกขึ้นมาเดี๋ยวก็ขาวแล้ว <laughs> โอ้ย จังไดก็ยังสะพ่นดินใส่เถินเอา เอา อยู่ไกลบ่ได้ดอกค่ะ ย้าน ย้านสะตมใส่ <laughs> อืม อืม เออ เอา สิไปไส สิไปไสครับ สิไปไส ผมไปไสครับ ผมจะไปไหนครับ อืม อืม หน้าเมาครับ หน้าเมา ผมหน้าเมาครับ ผมหน้าเมา โอ้โห อาบน้ำให้รอๆ ข้าวเดียวก็มาเล่น อืม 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 เอา ถูก่อน ถูก่อนค่ะ ถูก่อนแล้วเบิ่งเพิ่น <laughs> ถูกับถู ถูกับถู <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ใบหูวีวืบวีวืบวีวืบนั่น นั่น เอา เอาลากกันไป เจ๊กลากไปไทยลากมา เอา เอา เตรียมโต เตรียมโต เขาเฮียน ค่ำแล้ว อืม ไปแล้ว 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 เขาคอก เขาบ้านแล้ว ปิดประตู ปิดประตูตีแมว <laughs> เออ ออกได้บ่ผม ฮะ ผมออกบ่ได้แล้วครับ ผมออกบ่ได้แล้วครับ ไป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 ลูกไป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  ใหญ่บ่แม่ เอฟ ซี ตัวผมโตไหมครับ ดูครับดู บ่แม่นโตน้อยๆครับบ่แม่นโตน้อยๆ ทาแป้งพับข้างนี้ทาแป้งพับข้างนั้นทาอิหยังอะ แป้งฝุ่น พู้น ข้างหนึ่งก็เมา ข้างหนึ่งก็บ่เมา ข้างหนึ่งก็แดง ข้างหนึ่งก็ดำ <laughs> ไปแล้วครับ เร็วๆ เร็วๆ อีพ่อเร็วๆ จัดการผู้จัดการเร็วๆครับ เอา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  ผมออกไม่ได้แล้วครับ ผมออกบ่ได้แล้วครับปุ่น อืม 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 ถูใหญ่แล้วถูใหญ่บ่แม่นถูน้อย เออ ไก่บ่ได้ไก่บ่ได้ เบิ่งครับเบิ่ง คันผมคันครับผมคัน โอน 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 ยกขาถูแน่แน่แน่ แน่ อืม ไปแล้ว ผมจะไปหาทางออกครับ จะไปหาทางออกแล้วครับ เดินป่วนแล้วครับเดินป่วน อ่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาถูครับถู ถูครับถู ผมเดินหาทางออกผมควรหาทางออกครับ จะได้ออกบอลนี่ครับผม <laughs> ผมจะได้ออกไหมครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้ว ยางปวนยางเลาะ ผมเป็นผู้บ่าวขาเลาะ เลาะไปเลาะมาลอยออกก็มีลางเที่ย พู้น เฮามานำก็ไปทางหนึ่งอีก เวลาเรามานั่นไปอีกแล้วเวลาเรามาหานี่ สิไปอีกแล้วทางหนึ่งอ่ะ ไปอีกแล้ว ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอด้วยค่ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆค่ะ ร่ำรวยวาสนาร่ำรวยเงินทองนะคะร่ำรวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ